สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Climax กับผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆวันพุธนะครับ กลางสัปดาห์อย่างนี้เวลาดี 10:30 น.ทางช่อง MCOTHD ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องบอกว่าชื่นชอบมากติดตามซีรีส์ของน้องเขามานานแล้ว วันนี้ดีใจที่มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องเขานะครับ และเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ โด่งดังไปทั่วโลกเลย วันนี้มานั่งคุยตัวเป็นๆทุกอย่างที่คุณอยากรู้ทุกประเด็นที่คุณสงสัยนะครับ วันนี้เราจะมา climax
มิว - ศุภศิษฏ์จุงชีวีวัฒน์เจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งได้ตลอดเวลา ความโด่งดังของมิวไม่ธรรมดา สร้างปรากฏการณ์แฟนคลับล้นหลาม ทั้งในและต่างประเทศ ซื้อของขวัญให้นับล้าน ทั้งหล่อทั้งความสามารถที่ไม่ธรรมดา เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง และยังเป็นว่าที่ด็อกเตอร์อนาคตไกล ใครอยากรู้ว่าสเปคสาวในดวงใจของหนุ่มมิวจะเป็นแบบไหน ติดตามกันได้ใน Climax
สวัสดีครับน้องมิวครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่มาพูดคุยกันเพราะว่าคิวน้องมิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นยาวไปถึง3ปี5ปีเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นครับผม
วันนี้ให้เกียรติกับรายการ Climax ของเรานะครับต้องพูดถึงประเด็นนี้เลยประเด็นที่บอกว่าออกเพลงช้าปุ๊บตอนนี้ยอดวิวถล่มทลาย
ครับ
หลายล้านวิวมากเลยนะครับรวมไปถึงขึ้น Twitter เทรนด์อันดับ1ของประเทศแล้วก็เป็นอันดับ3ของโลกเพลงอะไรครับ
เพลงชื่อว่า Thanos ครับผม
ธานอสยังไงต้องดีดนิ้วไหม
ดีนิ้ว
ดีดนิ้วแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันจะมีท่อนร้องว่า แค่เธอดีดนิ้วฉันจะหายไป
อุ้ยหายไปไหนดีนะ แต่ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ร่วมทำกับคุณว่านธนกฤต
<laughs> ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ยังมีนางเอก MV เป็นคุณมีนพิชยา
ใช่ครับ
ให้พูดถึงเรื่องเพลงนิดนึงครับ
ตัวเพลงนะครับผมก็ถูก produce โดยพี่ว่านทั้งแต่งเนื้อร้องทั้งทำนองเลยครับผมก็ตอนแรกคุยกับพี่ว่านว่า เฮ้ยเพลงที่จะทำกับพี่เนี่ยควรจะเป็นยังไงดีครับพี่ว่านเขาก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยเหมือน3เพลงแรกที่ผมปล่อยมาเป็นเพลงแนว positive หมดเลยเพลงให้กำลังใจเพลงรักอะไรประมาณนี้ครับพี่ว่านเลยบอกว่างั้นแบบลองเพลงอกหักไหมเพลงเศร้าๆช้าๆ
ครับ อืม อ่าฮะ
สไตล์พี่เลยอะไรเงี้ย
อ
ผืมก็เลยบอกเออได้ได้ได้เลยพี่เพราะผมอะผมชอบเพลงของพี่ว่านอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าเออถ้าเป็นสไตล์ของพี่ว่านแล้วเป็นเราร้องเนี่ยควรจะเป็นแนวใหม่มากๆก็เลยลองดูครับเลยได้เพลงนี้มา
ม ครับ และที่สำคัญเลยต้องบอกว่าเป็นเจ้าของค่ายเองด้วยเป็น CEO
ครับ
นะครับค่ายเพลงเป็นยังไงเปิดมา feedback กระแส
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวค่ายหรือว่าตัวสตูดิโอ Music Studio เนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นบริษัทที่ดูแลผมตอนนี้ก็มีคนเดียวครับผมก็กำลังแบบตอนนี้ก็หาเด็กใหม่ๆมาอยู่ด้วยแต่ว่าในตัวสตูดิโอเนี่ยทำหน้าที่ก็คือก็จะมีทางฝั่งบริหารด้วยฝั่งจัดการหมดเลยครับผมแล้วก็มี Marketing มี PR แล้วก็รวมทั้ง production ด้วยก็คือเสร็จ
อืม
ในตัวบริษัทเลย
ต้องบอกว่านะครับโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเก่งรอบด้านครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบศิลปะเนาะหรือบางคนแบบเก่งคำนวณก็ไปสายเดียวแต่คนนี้เนี่ยได้สองสายเลยสมัยเรียนปริญญาตรีเห็นบอกว่าได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง
ครับ
น้องเรียนดีขนาดนั้นน่ะน้องกินอะไร สมองมันถึงแบบเก่งขนาดนั้นน่ะ
ก็เอาจริงๆก็อ่านหนังสือเยอะมากๆเลยครับผม
อ๋อเป็นคนตั้งใจเรียน
เราเป็นคนที่ถ้าจะสอบผมจะอ่านหนังสือก่อนแบบไม่ต่ำกว่า2 อาทิตย์เลยครับอ่านก่อนนานมาก
คือเราเป็นอย่างเงี้ยวินัยตรงนี้เป็นตั้งแต่เด็กไหมหรือว่ามาได้ตอนไหนมันถึงชีวิตพลิกผันเรียนเก่งมาก
ๆเพิ่งมาได้ตอนมหาลัยเนี่ยแหละครับผม
ๆอ๋อ
เพราะว่าตอนเด็กๆแล้วก็ชิวๆแล้วก็ชอบเป็นเด็กที่ชอบเล่นเกมหรือว่าออกไปเล่นกับเพื่อนเล่นกีฬาปกติเลยครับ
ครับ ก็คือชีวิตปกติ แล้วตอนเป็นเด็กนี่คือเราเรียนระดับไหนกลางๆหรือว่าเรียนดีอยู่แล้ว
ก็ค่อนข้างไปทางดี
อ๋อก็คือแบบมันก็แบบว่า อาจจะเป็น IQ ที่ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่เนาะเออเห็นบอกว่าเรียนปุ๊บเนี่ยไม่พอนะตรีแล้วโทตอนนี้
<laughs>
ขึ้นแท่นจะเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ด้วย
ครับ ก็
คือยังไงพี่เห็นว่าน้องแทบไม่มีเวลาเลยน้องเอาเวลาที่ไหนไปเรียนครับ
คือช่วงก่อนหน้านี้ครับผมก็จะเว้นไว้เลยว่าวันไหนที่เราต้องเข้ามหาลัยไปเก็บวิชาอะไรพวกนี้ก็กักไว้เลยแบบวีคหนึ่ง2
ครับ อืม ครับ
วัน3 วันก็ขอว่า 2-3 วันเนี้ยเราไม่รับงานนะแต่พอเราเก็บวิชาครบแล้วเนี่ยก็เหลืองานวิจัยก็สามารถแบบทำงานได้ทุกวันเลยครับ
อืม แต่พี่ขออนุญาตถามย้อนไปไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ
ช่วงวันเกิดของน้องมิวเห็นได้ข่าวว่าได้รับของขวัญวันเกิดเนี่ยเป็นเพชรมูลค่าร่วมล้านจริงป่ะครับ
ใช่ใช่ครับผม
คือยังไงใครให้เพชรน้อง
คือ <laughs> เป็นแฟนๆนะครับเขาก็รวมเงินกันเพื่อซื้อเพชรมาให้เขาบอกว่า
เออ ครับ เออ
เหมือนที่ซื้อเพชรให้เนี่ยเพราะว่าความหมายของเพชรมันคือเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็มีคุณค่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออ
ครับ
เขาน่ารักจังเลยคือผมรู้สึกว่าเวลาคนให้ของขวัญกัน
ครับ
เขาต้องมีระบบความคิดที่ว่าเอ้ยจะซื้ออะไรให้คนนี้ดีนะต้องไปตามหาความหมายเลือกสิ่งที่ชอบหรือว่าสิ่งที่เราอยากให้อะไรพวกเนี้ยแล้วพอเรารู้ว่าไอเดียของแต่ละอย่างมันเป็นยังไงแล้วเรารู้สึกซึ้งแล้วก็แบบ
อืม
ขอบคุณแฟนๆมากๆที่เขาแบบทำให้ขนาดนี้ครับผม
อืม แล้วเวลาแฟนๆทำอะไรให้มิวเนี่ยพี่ต้องบอกว่าคืออลังการงานสร้างมากเลยเนาะคือเป็นแฟนคลับที่ดีมากๆแล้วก็เหมือนกับเขาคอย
น่ารักมากๆครับ
support เราทุกๆทุกๆงานทุกกิจกรรมเนาะมองไปไกลๆอนาคตเราวางเป้าหมายไว้ว่าเราอยากจะอยู่ตรงจุดไหนหรือทำอะไร
อืม สำหรับอนาคตนะครับตอนนี้ก็ คือเคยคิดว่าเนี่ยเราเคยเล่นซีรีส์
อืม
มาบ้างแล้วถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากลองเป็นผู้จัดดูบ้างอยากมีซีรีส์ของตัวเองเราก็เลยวางแผนไว้ว่าเนี่ยช่วงนี้เราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะแล้วอีกประมาณแบบ2-3
ครับ อืม ครับ
ปีเราจะหาทุนมาเพื่อทำซีรีส์ของตัวเอง
อืม ครับ
แต่ว่าเหมือนดันช่วงที่ผ่านมาเรามีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งครับผมเป็นการแบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องอควาเรียมครับ
อืม อ่าฮะ
แบบการทำงานภายในนั้น
ครับ
อาชีพของสัตวแพทย์แล้วเราเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาพล็อตเนี้ยไปเสนอต่างชาติ
ครับ
แล้วเขาก็ให้ทุนมาเลย
อื
ก็คือต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลย
ม และอย่างเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย Aquarium Man
ครับ
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โหต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเริ่มอยู่เลยครับน่าจะประมาณ15-20แล้วกันครับผม
เออ แล้วเราจะได้ชมเรื่องนี้ประมาณเมื่อไหร่
ภายในปีนี้แน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่ามันก็คือแบบรอแค่วัน shooting เท่านั้นเองเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือทำบทให้เสร็จแล้วก็ cast แล้วก็สามารถถ่ายได้แล้วครับ
เออ ถ้าบทอะไรขาดเนี่ยเรียกพี่ได้นะ
ได้ครับผม <laughs> ได้เลยครับ
<laughs> เริ่มฝากเนื้อฝากตัวก่อนเพราะพี่ดูอนาคตแล้วเนี่ยคำว่ามหาชนอยู่ไม่ไกลจากตัวน้องเพราะนอกจากหล่อหน้าตาดีนิสัยดีแล้วเนี่ยยังมีความสามารถด้วย
โอ้ย ขอบคุณมากเลยครับผม
แต่ด้วยความที่เราเป็นซุปตานะคุณน้องเนาะ
ครับ
เวลาเราไปไหนมาไหนค่อนข้างจะต้องมีแฟนคลับเยอะบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องแบบในยุคพี่อาจจะแบบบางคนไปดึกๆหรือว่ามีการปลอมตัวไปตามที่ต่างๆตัวมิวเองเวลาไปที่ไหนอ่ะ คือทุกวันนี้ต้องปลอมตัวหรือว่าต้องไปในช่วงเวลาพิเศษไหม
คือเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องการจะออกมาข้างนอกอะ
ครับ
แน่นอนว่าต้องมีคนเห็นอยู่แล้วก็เลยก็
อืม
เตรียมใจไว้แล้วก็เป็นตัวเราเนี่ยแหละครับผม
อืม
เพราะผมก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาน่ารักเขาน่ารักตรงที่
ครับ
เขาเข้าใจเราว่าเวลาไหนคือเวลางานหรือว่าเวลาไหนคือเวลาส่วนตัวเวลาเราถ้าเราไปเดินห้างไปนั่งทานข้าวที่ร้านอะไรพวกนี้ครับเขาก็ใช้เวลาเราเลย
อืม อืม
แบบพอกินข้าวเสร็จออกมาข้างนอกเขาอาจจะแบบทักทายนิดหน่อยแล้วก็แยกย้ายกันไปเลย
อืมแล้วเขาบอกว่าตัวมิวเองอ่ะมีฉายาเป็นเจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์คือทำอะไรแล้วขึ้นเทรนด์ตลอดเลยเรารู้สึกอย่างไร
ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันครับผม
เออ
ก็ดีใจมากๆที่แฟนๆคอยแบบคอยติดตาม
อ่าฮะ
แล้วก็คอย support ว่าไม่ว่าจะมี detail อะไรในชีวิตของเราเนี่ยเขาก็จะคอยอัปเดตให้ตลอดก็น่ารักมากๆแล้วพอเราเห็นอะไรพวกนี้ปุ๊บมันทำให้ เราอยากพัฒนาตัวเอง
ครับ
อยากสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาอยากไปฝึก skill มาเพิ่มเพื่อมาตอบแทนเขาเพราะว่าเราอยู่ในฐานะของศิลปินฐานะของนักแสดงมันคือคนที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับผม
อืม
ถ้าเราอยู่นิ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาเปรียบเขาหรือเปล่านะเราเลยต้องแบบพยายามแบบพัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาเพื่อให้เขาได้ชมกันเลย
และการพัฒนานะครับก็ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของผลงานต้องบอกว่าในเรื่องของ fashionista นี่ก็คือไม่แพ้ใครตามที่พี่คอยกดไลค์กดแชร์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ขอบคุณครับ
น้องมิวเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนสีผมบ่อยมากเปลี่ยนทรงผมบ่อย
ครับ
แล้วก็เรื่องเสื้อผ้าแต่งตัวเป๊ะปังอลังเวอร์มากคือตรงนี้นี่ใครดูแลหรือว่า
ขอบคุณครับ
มันเกิดจาก inspire อะไรครับ
ก็คือ ผมเนี่ยจะมีทีมที่เป็นสไตลิสต์อยู่ด้วยครับผมเวลาไปงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะคอยแบบคิดมาให้ว่าอะไรยังไงแต่ตัวผมเองก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วย
อือหือ อ่าฮะ
<laughs> ก็เลยค่อนข้างจะ get along กับเขาว่าพี่แบบงานนี้เป็นอย่างนี้นะนี้เป็นอย่างนี้นะเราเรื่องสีผมเนี่ยเอาจริงๆคือ
เออ
เพิ่งมาเปลี่ยนบ่อยช่วงนี้ครับเพราะว่าตอนต้นปีเนี่ยก็
อ่าฮะ
เกิดมายังไม่เคยลองฟอกสีผมแบบจริงจังเลย
ครับ
ก็เลยอ่ะมันมี MV หนึ่งชื่อว่า Good Day เป็นซิงเกิลที่3ที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้ครับผม
อือหือ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากทำผมสีแบบเป็นสีสีบ้างสีชมพูอะไรพวกนี้ครับ
อืมแล้วจะเปลี่ยนอีกไหม
ก็ตอนนี้อาจจะ
ตอนนี้คือเปลี่ยนมาอีกทรงหนึ่งถูกไหม
ก็กลับมาเป็นดำครับผม
แล้วจะเปลี่ยนอีกไหมไปเป็นสีแสดสีฟ้าสี
ก็คิดว่าอาจจะต้องรอถ่าย
ม่วง
Aquarium Man เสร็จก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
อ๋อคือเราก็มีการวางแผนนะเนาะว่า
ใช่ครับ
จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่ที่แน่ๆเลยก็เป็นแบบว่าเจ้าพ่อ fashionista ตัวพ่อเหมือนกัน
ขอบคุณครับผม
เนาะเป็นคนที่แต่งตัวโดนใจแล้ววัยรุ่นหลายๆคนก็แบบว่าเลียนแบบนิดนึงแต่พอพูดถึงเรื่องซีรีส์เรื่องผลงานเราก็ต้องขอย้อนกลับไปวันวานวันที่แบบสร้างชื่อ
ครับ อืม
ให้เรานะพี่ธารพี่ไทยนะ
ครับผม
คือดูแล้วเนี่ยบิดตัวงอเป็นกุ้งเลยนะครับเพราะว่าอินนะตัวเราเองเนี่ยได้แบบว่ามีการสานต่อหรือว่าจะมีการกลับมาโคจรเจอกันกับน้องกลัฟบ้างไหมครับ
<laughs> โหถ้าพูดถึงงานในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนแต่ละคนก็มีงานส่วนตัวที่ต้องทำแต่ว่าเรื่องอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีกลับมาเจอกันบ้างเรื่อยๆครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องซีรีส์ตอนนี้ยังไม่มี
ครับ อืม อืม
plan เลย
อืมแต่ก็คือเรื่องซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันนะเนาะธารไทป์เนี่ย
ครับ
The Series ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ สร้างชื่อสร้างตัวตนทำให้ทุกคนรู้จักตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็
แล้วเราจะมีโอกาสได้ชมซีรีส์แบบ แนวแบบวายอะไรอย่างเงี้ยอีกบ้างไหมครับจากน้อง
โหสำหรับผมเนี่ยคือถ้ามีใครติดต่อมาก็เปิดโอกาสรับอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเราก็ต้องดูบทด้วยนะว่าบทน่าสนใจแค่ไหนครับผม
ครับ อ่า
ก็พร้อมเล่นเหมือนกัน
เพราะตอนนี้พูดตรงๆเลยก็คือว่าเราก็เป็นอิสระถูกไหม
ใช่อิสระครับ
ไม่ใช่อิสระธรรมดาสิเราเป็นเจ้าของบริษัทด้วย
<laughs>
ซึ่งเจ้าของบริษัท ดูแลในทุกภาคส่วน
ครับผม
คือพี่จะต้องชมเชยน้องเลยนะน้องเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามองการไกลอ่ะคือ มองว่าแบบว่ามันไม่ใช่แค่ดูแลตัวเราอ่ะคือเราสร้างเป็นองค์กรเลยแล้วก็ management โดยผ่าน กระบวนการความคิดของทีมงานแล้วเราก็เป็น CEO คอยดูอยู่
ใช่ครับ
เนาะแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอยากทำอะไรก็ได้ทำในสิ่งที่เราคิด ตอนนี้ถ้าจะให้ได้ชมเลยจะมีผลงานอะไรบ้าง
ถ้าเร็วๆนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลมา4ซิงเกิลแล้วแล้วภายในปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะมีอัลบั้มเต็มครับก็จะมีประมาณ10 เพลงได้แต่ว่าสำหรับตัวซิงเกิลเนี่ยจะปล่อยถึงเพลงที่5แล้วพอหลังจากนั้นก็จะรวมอีก5มาเป็น10เลยครับผมปล่อยเป็นอัลบั้มเต็ม
ครับ ครับ อืม อืม เห็นไหมเขาคิดเสร็จเลย1 2 3 4 5แล้วบวกอีก5เป็น10อัลบั้มเต็มดังนั้นต้องรอซื้อ
ครับ
รอโหลดให้ทัน
ได้ทุกแอปพลิเคชันเลย
เนาะ แต่ถ้าเกิดจะเทียบไปแล้วเราเป็นคนที่เสียงดีประมาณนักร้อง
ขอบคุณครับ
แต่เราก็เล่น <laughs> เราก็เล่นซีรีส์ดัง
ครับ
ในแนวนักแสดง ถ้าเทียบสองบทบาทนักแสดงกับนักร้องอันไหนคือสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่หรือมันแตกต่างกันยังไง
นักแสดงกับนักร้อง ถ้าตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย ผมจะชอบความเป็นนักร้องมาก่อน
อืม
แต่ว่าเราดันมีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงก่อนครับผม
ครับ
เราพอเราได้แสดงจริงๆแล้วอะเราได้ตั้งใจเรียนไปเรียน acting หรือว่าได้ศึกษาเรื่องการแสดงแล้วเราก็ชอบเรื่องการแสดงเหมือนกัน
อืม
ถ้าพูดถึงความต่างของสองอันเนี่ยผมรู้สึกว่าการเป็นนักร้องอะมันคือการที่เราได้เป็นตัวเอง
อืม
ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเราผ่านเพลง
ครับ อ่าฮะ
ได้คุยกับแฟนๆผ่านเพลงแต่ว่าของนักแสดงอะมันก็ดีตรงที่เราได้มีโอกาสเป็นคนอื่น
อ่าฮะ อ
เหมือนืเราเกิดมาชาติเดียวอะเราเป็นเราอยู่แล้ว
ม อืม เออ
มันไม่ได้มีโอกาสมากหรอกที่จะได้เป็นคนอื่น
อ่าฮะ
แล้วการที่เราได้เป็นนักแสดงมันคือการที่เราได้ไปศึกษาเรื่องราวของชีวิตอีกคนคนหนึ่ง
อืม
แล้วแบบไปถ่ายทอดเรื่องราวเขาผ่านเรื่องราวของซีรีส์ของหนังต่างๆก็น่าสนใจทั้งสองอันเลย
อืม แต่มันก็ยังไม่จบนะ
ครับ
พอได้ข่าวว่าน้องก็ลุกขึ้นไปเป็นพิธีกรอีกซึ่งตอนนี้พี่ก็นั่งแบบว่าหนาวๆร้อนๆว่า
ไม่หรอกครับผม
มิว มิวจะเก็บทุกงานเลยหรือเปล่ายังไงงานพิธีกรล่าสุด
อันนั้นนะอันนั้นคือเอาจริงผมเป็นคนที่ไม่มี skill พิธีกรเลยครับ
เออ
แบบทำเหมือนพี่อะ
ดีแล้วเก็บเอาไว้บ้างเก็บอาชีพไว้ให้พวกพี่ได้ทำงานบ้าง แล้วยังไงครับ
คือผมรู้สึกว่าพอผมได้มาทำงานเพลง
อ่าฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากดันวงการ T-Pop ไปสู่ตลาดโลก
เออ
แล้วคือไอตัวรายการเนี่ยครับผมมันเป็นรายการเพลงที่
ครับ
เหมือนค่อนข้างจะเน้นไปทางออนไลน์ด้วยแล้วแฟนๆต่างชาติเขาเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีแฟนต่างชาติค่อนข้างมาก
อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วการที่เราทำเป็นพิธีกรเนี่ยคือเขาติดต่อมาแล้วเรารู้สึกว่าตอนแรกก็คิดหนักเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้เก่ง
อืม เอ
<laughs> ผมไม่มี skill พิธีกรเลยแต่รู้สึกว่า
อ
เหมือน วงการเพลงไทยคนเก่งเยอะมากๆ แล้วเราอยากให้คนต่างชาติได้เห็น
อ่าฮะ
ก็เลยแบบก็ลองเป็นพิธีกรดูครับผมเพื่อให้แบบแฟนๆได้ต่างชาติได้มาเห็นด้วยว่าในไทยเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะมากเลยนะเผื่อเขาแบบก็มาชอบคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วเอาไปพูดต่อนะ
อืม อ่าฮะ อืมเหมือนเราก็ต้องแบบพัฒนาตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คือทุกๆด้านเลยจากการแสดงหรือว่าการร้องเพลงรวมไปถึง skill ในการพูดทักษะการเป็นพิธีกร
ครับ
ครบครันหล่อรวยแถมแฟนคลับเยอะดังนั้นอยากรู้ว่าแล้วแฟนตัวจริงล่ะมีบ้างไหมหัวใจสี่ห้องของเราเป็นสีอะไรมีใครจับจองสักห้องหนึ่งหรือยัง
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแห้งแล้งมากเลย
<laughs> โอ้น้องมิวพูดอย่างนี้นี่แฟนคลับเขาชุ่มชื่นเลยนะ <laughs> เออทำไมถึง
จริงๆ
น้องหน้าตาดีการศึกษาก็ดีสมองก็ดีแล้วมันขาดตรงจุดนี้ได้ยังไง
จริงๆครับ ไม่มีใครเข้ามาคุยเลยครับผมก็สงสัยเหมือนกันครับ คงผมรู้สึกว่าเขาคงคิดว่าผมยุ่งแหละแต่ตัวผมเองอะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ไปตามหาหรอกว่าแบบ
เออ อืม
เหงาหรือไม่เหงาเพราะจริงก็ไม่เหงาจริงๆเพราะว่าช่วงนี้พอทำงานเสร็จปุ๊บอะอยากกลับไปนอนมากเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมจริงๆยังไม่พร้อมที่จะไปมีใครตอนนี้ครับเพราะรู้สึกว่าเหมือนกลัวว่าไม่มีเวลาให้เขาแล้วแบบไปคุยกับเขาแล้วเดี๋ยวเขางอน
แล้วสเปคของมิวเนี่ยต้องแบบสไตล์ไหน
ก็
คือเป็นคนแบบว่าต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยหรือว่ารูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
อ๋อถ้ารูปพรรณสันฐานนะครับชอบแค่คนที่ คือไม่เกี่ยงเลยเรื่องรูปร่างหน้าตาหรืออะไรพวกนี้ชอบคนที่แต่งตัวดี
โอ
เว้ลาแบบแต่งตัวแล้วแบบแต่งตัวได้หลายแบบอะไรเงี้ยแล้วเวลาผมก็เป็นคนชอบแต่งตัวเหมือนกัน
เออเออ อืมอืม
ก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลาแบบถ่ายรูปด้วยกันแล้วมันดูดีนะอะไรเงี้ย
คือการแต่งตัวจริงๆเนี่ยมันสะท้อนหลายๆอย่างเนาะในเรื่องไลฟ์สไตล์หรือว่าในเรื่องของความคิดจินตนาการ
ใช่ครับ
เนาะเออเก๋ดีนะ
ใช่ เป็นคนที่ชอบคนที่แบบแต่งตัวแบบได้หลากหลายแล้วก็มีไอเดียเรื่องการแต่งตัวดีๆครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะชอบคนที่มีความคิดด้านการเปลี่ยนแปลงคือเขาต้องไม่ยึดติดเหมือนประมาณว่า
อืม อื ม เออ
พร้อมจะพัฒนาด้วยกันไปเรื่อยๆพร้อมจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะผมรู้สึกว่าคนเราอะถ้าหยุดเรียนรู้กันเมื่อไหร่ก็คือการเลิกชอบกันนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าเราแบบเราคอยเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เออ
ถ้าแบบหยุดการเรียนรู้กันแบบก็คือเลิกสนใจกันแล้วอะ ก็เลยแบบชอบคนที่แบบพร้อมจะเรียนรู้ด้วยไปด้วยกันเลย
อืม อ๋อเพราะเหตุนี้เองนะครับทำให้ใครๆก็หลงรักมิวศุภศิษฏ์นะครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม น้องสามารถโกอินเตอร์แล้วก็อยู่ได้อย่างมั่นคงมีแฟนคลับที่ตอบรับแบบว่าสนับสนุนกันเยอะเนาะเพราะด้วย mindset หรือว่าข้างในใจของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่จริงใจคิดยังไงพูดอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องร่วมสนับสนุนกันต่อไปสุดท้ายนี้อยากให้น้องมิวเนี่ยฝากถึง FC ละกันเพราะพี่เชื่อว่าพลังมหาศาลที่ทำให้มิวมาถึงจุดนี้ได้ก็คือแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนทั้งในและต่างประเทศนะครับมีอะไรอยากจะฝากเนี่ยเชิญได้เต็มที่เลยครับ
อืมครับ อืมครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยเพราะเนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่าวันที่เราได้กลับมาเจอกันเนี่ยก็จะได้แข็งแรงแล้วก็สนุกกันให้เต็มที่นะครับก็อยากจะไปร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังแล้วคิดถึงทุกคนมากแล้วก็รักทุกคนมากเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณที่คอยสนับสนุนนะครับผม
โอ้ยละทวยเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องมิวศุภศิษฏ์มากๆนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม